มีรถมาส่งพัสดุ
แน่นอนทีเดียว
ครับ
ท่านขอรับ ถ้าถามอย่างเป็นว่า เวลานี้
เป็นพัสดุอาหารน้องๆแมว1ถุง1กระสอบ ส่งมาถึงยังหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง เป็นอาหารเม็ดอาหาร สำหรับน้องๆแมว1ถุงใหญ่3ถุง เล็กอยู่ภายในกระสอบนี้นะครับ ก็ไม่ได้แจ้งรายชื่อหรือ FC ผู้ที่จะซื้อเนาะ ก็ดูแล้ว ไม่ทราบชื่อตรงไหนก็ มีแต่ชื่อบริษัทผู้จัดส่งก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศล ทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ กับผู้ที่ จัดซื้อ และดำเนินการ ให้บริษัทจัดส่งมา ถึงอย่างน้องๆแมวพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางจงมีความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สมปรารถนาทุกประการเทอญสาธุ